ค่ะ วันนี้เราอยู่ในงานอะไรคะ
หรือท่านนายอำเภอสังกัด
ครับวันนี้อยู่ในงานปราสาทภูมิโปนนะครับ
ท่านจะได้กรุณา
วันนี้ก็ เนื่องในเทศกาล
มาเป็นประธานจุดธูปเทียน
สงกรานต์นะครับก็จะมีการ
ในการสักการะบวงสรวงด้วย
บวงสรวงทุกๆปีครับ แต่เรา
ก็ขอนำ
วันนี้เราอยู่
เจอ
เรียน
ที่ไอ้หลัง
ทุกฝ่าย
ค่ะ
ของงานครับ
ว่า
ที่ลืมไม่ได้ก็คือมี
ในการต้อนรับก็ดี
บูธงานต่างๆ ครับ วันนี้เราอยู่กับ
ในการจัดสถานที่ที่นั่งก็ดี
วิสาหกิจชุมชนบ้านหมื่นชัยนะครับเรามาดู
ให้เป็นไปด้วยความ
มีมี
สมุนไพรไทย
เรียบร้อย
อะไรเด็ดบ้างคะ มีอะไรเด็ดบ้างเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะสมุนไพรไทยนะคะ
แต่เชื่อว่าขณะนี้ทางคุณครู ศูนย์พัฒนา
ครับเยอะ
บ้านไหนนะของบ้านไหน
เด็กเล็กอบตเมืองทุก
บ้านหมื่นชัยเนาะแม่เนาะ บ้านกระเทียม
ท่าน
บ้านตำบลกระเทียม
เจ้าหน้าที่ทุกนาย
อ๋อของตำบลกระเทียมใช่ไหมคะ วันนี้เรามีอะไรเด็ดบ้างคะคุณป้า
พร้อมแล้วครับที่จะรับ
จ้า
เรามีอะไรเด็ดบ้างคะวันนี้นำ
แขกบ้านแขกเมือง
มี
เสนอ
กระเป๋า
และ
พออินจอก
ผ้าไหม
อาคันตุกะที่จะมา
เดี๋ยว
กลุ่มแม่
ลงคลิป
เยือนปราสาทภูมิ
บ้านจาก
ค่ะ
โปน
จากหมื่นชัย
ในการ
อ๋อ
แล้วก็มีสมุนไพรค่ะ
บวงสรวงองค์ปราสาทในปีนี้
สมุนไพรของชาวบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ของวิสาหกิจชุมชนของ
ผมจะทิ้งช่วงจังหวะเวลานิด
วิสาหกิจชุมชน
ของโอท็อปนะว่า
หนึ่ง รออีกประมาณสักไม่เกิน
ค่ะ อะไรเด็ดบ้างคะ อ้าว อันนี้เขากำลังทำอะไรกัน
ตอนนี้เวลา
ชิมครับ
เออ
แปดนาฬิกากับอีกสี่สิบห้านาทีโดย
คืออะไรคะตัวนี้ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะชิม
นี่
ประมาณ
ก่อน
คือยาดอง
เชื่อว่าอีกประมาณไม่เกินสามสิบ
ยาดองสมุนไพรจ้ะ
โอ้สมุนไพรหนึ่ง
นาที
ไอ้นี้
จอก
เดิน
นางรำ
น้ำ
เดินเดิน
ทั้งสอง
สมุน
ทางพันลี้เพื่อมาได้
ร้อยสี่สิบเก้าชีวิต
หนึ่งจอก อ่า
ก็จะเข้ามาสู่บริเวณสถานที่อัน
น้ำสมุนไพรค่ะ
ก็ได้ได้กินกับคนรู้ใจ
ศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านรอ
ดื่ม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 
กินได้เลย
คอย
แล้วจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าเดิม
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการ
กระทืบลงเหรอ
ชิมแล้วกระชุ่มกระชวยค่ะ
ดำเนินชีวิต ในปีนี้
กระชุ่มกระชวยปึงปังโอ๊ย
ท่านใดที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม
ท้องท้องว่าบว่าบเลยนะ
ถูกใจ
ท่านก็จะประสบแต่ความโชคดีมีชัย
ถูกใจ
ของแท้
เป็นยังไงบ้าง
ฉะนั้นวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์
โอ้ยชุ่มกระชวย
อ่า
ว่า
แล้ว
จอกเดียวแล้วกระชุ่มกระชวยไหมปึงปังเลย
ทุกฝ่าย ที่เตรียมงานก็ขอให้ดู
จอก
ทันที
จอกเดียวหูสันจอกรอง
ช่วงลงมาด้วยความเรียบร้อย
โห
จอก
ครับ
โหสั่นเลย
สอง
ประสานงานทุกฝ่าย
จอกสองหูสันจีรี
ในช่วงนี้ก่อนครับขอบพระคุณมากครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูคือตัวไหนที่ชิมเมื่อกี้ โอ้นี่นะคะ มีมีเบอร์โทรด้วยนะคะ วิสาหกิจชุมชน สมุนไพรบ้านหมื่นชัยนะคะ
ใช่กระเทียมจ้า
นี่ ราคาเท่าไหร่คะคุณป้า
อันนั้นมีตามป้ายเลยค่ะ
อ๋อห้าร้อยบาทนะคะ ก็มาได้ที่วันนี้
มีห้าร้อย ตามป้ายเลย
งาน ปราสาทภูมิโปนนะคะ ก็เป็นสินค้าของชุมชนนะคะ สมุนไพรไทยนะคะ นี่ นี่ ขอเชิญมาเที่ยวงานอ่ะแนะนำได้เลยค่ะ แนะนำได้ค่ะ ให้ความรู้ได้เลยค่ะ
แบงครับ
ตัวนี้คืออะไรคะ
ยาสมุนไพรดมดูครับ
ชิมเลยจ้าชิมเลยจะร้อนวาบเลย
ลองดมดูครับ หอมครับหอม
ร้อนวาบเลย
ยาหอม
จ้ะ
ยาหอมระแว้ง ไม่เคยเห็นเลยหอมมากเลยค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
อืม หอมมากเลยค่ะ
ระแวงครับยา
เอาไว้ดมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ไปบดเป็นผงแล้วก็ชงกับน้ำจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้นะคะ ทำทำกันมากี่ปีแล้วคะคุณป้า
ตั้งแต่พศ สามสิบแปดจ้ะ
โอ้ รวมตัวกันนะคะ
จ้ะจ้ะ
โอ้ นี่นะคะ น้ำผึ้งก็มีนะคะใช่ไหม
จ้ะน้ำผึ้งจ้ะขวดละร้อยห้าสิบจ้ะ
น้ำผึ้ง นะ อุ้ยไม่แพงค่ะ ร้อยห้าสิบบาท
จ้า
อันนี้อะไรสมุนไพรนะคะก็
น้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
ค่ะ
ก็เบอร์โทรตามนี้นะคะ ถ้าสนใจสามารถไปที่ไหนได้ ในหมู่บ้านไหม
ก็ ในหมู่บ้านตามเบอร์โทรบ้านหมื่นชัย
ตามเบอร์โทรเลยนะคะ
ตำบลกระเทียมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณป้ามาก
หรือไอ
ๆ เลยค่ะ
เอ่อ
เออเข้าไปสวยปลาไหลเผือก
ตำบลกระเทียมกลุ่มแม่บ้านไหนสมุนผ้าไหม
อันไหนปลาไหลเผือกอุ้ยอัน
นี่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 
ผ้าไหมเผือกค่ะ
นี้แหละของเด็ด
นี่ปลาไหลเผือก
ใช่ไหม ปลาไหลเผือก สมุนไพรดี
ทำผู้ใหญ่เลยใครๆแกปวดตัวนี้
ชุดชุดเท่าไหร่แม่เนี่ย ชุดเท่าไหร่เวลา
แล้วแต่เขาสั่งเราก็จัดให้จ้ะจ้ะตาม
อ๋อแล้วจะข่าวสั่งใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ตาม ที่มีน้อย
ปลาไหลเผือกนี่ของดีเลย
ครับ
หายากด้วย
ไอ้นี้ไวอม
ฮะ
แกระคายเคืองเอ็มไทยนี่
ใช่ใช่ใช่
อืม แสดงว่ามีความรู้เรื่องสมุนไพรนะเนี่ย
ค่ะ
นี่ เป็นไงบ้าง
ไอ้ไหน
หอมไหมคะ
นี่นี่
หอมไหมคะ
นี่
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากอ่า
เออ
ไอ้ตัวนี้คือแต่ก่อนเราเคยได้ยินแต่ในโฆษณาเอ
ค่ะ
เอ็ม เอฟ เอ็ม เนาะนี่ยาหอมสมุนไพรระแวง ที่โฆษณาเนี่ยนี่
อืม ดมไปแล้วระแวงด้วยไหม
จริง ๆ เลย
เราได้ได้แต่โฆษณาแต่เรา
อืม
ยายดมไปแล้วจะระแวงไหม
ไม่ระแวงค่ะจะจะจับกันอยู่แน่นะจะไม่ระแวง
เป็นไงเป็นไงอันนี้คืออะไร
เออ
หอมหอมอร่อยมาก
ระแวงเหรอ
ตั้ง
หอมอร่อย ยังไงหอมอร่อยไหนดมหน่อยหอม
หอมอร่อยมาก
หอม
อร่อยมันคืออะไร
อืมแซ่บแซ่บ
เอ้ย หอมอร่อยจริง
มันคนละอย่างนะเนี่ย
มันคืออะไร
สมุดระแวงค่ะไปไปเป็น
สมุนระแวง
ไม่ ไอตัวนี้ก็ระแวงเหรอ
ใช่ครับ ยาระบายยาอะไรอ่ะ
ยาระบาย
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 เป็นยาระบาย หอมมาก วิทำไมหอมอร่อยจริง ๆ หอมอร่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูผ้าไหม กระเป๋าผ้าไหมใช่ไหมคะ
ค่ะผ้าไหมค่ะของกลุ่มผ้าไหมหมื่นชัยค่ะ
นี่ ของกลุ่มผ้าไหมหมื่นชัยนะคะ
ค่ะผ้าไหมบ้านหมื่นชัย
นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณป้า
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ห้าสิบนะคะห้าสิบ
อันนี้สามร้อยจ้า
ผ้าไหมสามร้อยนะคะ
ห้าร้อยสามร้อย
ห้าร้อยสามร้อยมีหลายแบบ
ห้าสิบบาท มีลายแบบเลือกเลยค่ะ
อ๋อ ไอ้ห้าสิบนี่ผ้าไหมไหม
มีมีตัวไหนอะหมดแล้วไม่มีค่ะ หมดแล้วค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ วันนี้ที่เอ่อปราสาทภูมิโปนนะคะ มีงานนะคะ นี่นะคะ ก็บวงสรวงนะคะ วันนี้งานแสงสีเสียงมีถึงกลางคืนด้วยนะคะ งานมีกี่วันคุณป้า วันเดียวเหรอคะ
เริ่มเมื่อวานกับวันไป
อ๋อเมื่อวานกับวันนี้
วัน
วันสุดท้ายนะคะ
ค่ะสิบเอ็ดกับสิบเอสิบกับสิบเอ็ดจ้ะ
จนถึงกลางคืนเนาะ
ค่ะกลางคืนก็มีการแสดงแสงสีจ้ะ
รีบมานะคะท่านผู้ชมสินค้ามากมายนะคะ จาก
จ้ะ
ชุมชนนะคะ
ค่ะ
โอ้เยอะมาก
สามารถลอง